นี้เรามากันที่เมืองฉะเชิงเทราค่ะ เป็นเมืองบ้านเกิดมิ้นเองนะคะ วันนี้มิ้นมา เยี่ยมแม่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงมาเที่ยวเมืองฉะเชิงเทราด้วยนะคะ อันนี้เราเพิ่ง อยู่ในอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะ ตรงนี้เคยเป็นโรงหนังเก่านะคะ ด้านใน นะคะ ไม่มีแล้วนะ มันเป็นสมัยโบราณ อันนี้ผ่านหน้าโรงเรียนของมิ้นนะคะ สมัยม.ปลายนะคะ โรงเรียนใหญ่โตมากนะคะ เบญจมราชรังสฤษฎิ์ จบม.ปลายโรงเรียนนี้นะ มิ้นจบจากที่นี่จ้า ป้ายหน้าโรงเรียนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็รั้วยาว สีเหลืองยาวไปเลย เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลย ส่วนตรงนี้เป็นตลาดบ่อบัวเก่านะคะ เคยเป็นตลาดสดนะคะ สมัยก่อนนี่มีบัวลอยไข่หวานเจ้าเด็ดเจ้าดังตรงนี้นะคะ ที่มิ้นกินบ่อยมากสมัยเด็กๆ ตอนนี้เขาโละทำเป็นตึกไปอะไรหมดแล้วนะ ส่วนนี้ก็เป็นโรงเรียนเก่ามิ้นสมัยเรียนประถมนะคะ เซนต์แอนโทนี วันนี้มิ้นพาเพื่อนๆมา ที่วัดแหลมใต้นะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ มิ้นจะพาเพื่อนๆมาทานข้าวค่ะ ที่ร้านอาหารลับๆที่ฉะเชิงเทรานี้เองนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่ริมน้ำบางปะกงนะคะ เพื่อนๆ ในเขตของวัดแหลมใต้นะคะ เขาจะมีร้านอาหารลับๆที่ชาวฉะเชิงเทราเราจะรู้จักกันดีนะคะ
สวัสด
โอ้ตกใจมาเลย
ี ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
มีน้องหมาอยู่ด้วยนะคะข้างล่าง
เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพ
นี่นะคะ
ให้แก่ผู้ยาก ขอเชิญ
นี่ นี่นะคะเพื่อนๆที่มิ้นพาเพื่อนๆมานะคะ เป็นที่นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นหลังคาอันนี้ไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็ทางเดินลง นี่คือร้านอาหารนะคะ ที่ตอนเด็กๆพ่อแม่จะพามิ้นมาทานประจำ เขาเรียกว่า ร้านแพนะคะ ริมน้ำ บางปะกง ร้านแพวัดแหลม อ่า ที่นี่คือวัดแหลม เราลงกันไปเลยค่ะ เดินลงไปเลยนะ เดินลำบากหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะ มิ้นยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานข้าวที่นี่ อ้าว ร้านปิดนะคะ เสียใจร้านปิดเหรอคะ
แต่ขนมปังเย็น
อ๋อ ร้านปิด โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้เปิดไหมคะ พรุ่งนี้เปิดไหมคะ
พรุ่งนี้ก็เปิดแต่ไม่รู้ว่าป้าเขาจะ ไหวเปล่า
อ๋อ โอเคค่ะ
ความดันขึ้น
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะค่ะ
อดนอนเลยจะพัก
โอเคค่ะ พอดีหนูไม่ได้มานาน หนูก็เลยมาแวะมาจากกรุงเทพ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เสียใจมาก วันนี้พลาดไปแล้ว เสียใจมากเลยนะคะที่อุตส่าห์มาหาป้านะคะแล้วร้านปิดนะ แต่ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงยังไม่แน่ใจเพราะป้าเขาความดันขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวเรามาใหม่ เดี๋ยวเราไปหาที่กินข้าวที่อื่นกันต่อนะคะน่าจะมีร้านข้าวนะ
เริ่มก่อนจ้าอาหารตามสั่งสั่งได้เลยนะตรงนี้นะโยมนะสั่งได้เลยจ้า
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
อาหารตามสั่งได้ข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอดก็สั่งได้จ้าเจริญพรจ้า
ค่ะสั่งทานข้างหลังนี้เลยได้ใช่ไหมคะค่ะเอา
สั่งเนี่ยเลยลงมานั่งทางหน้าเดี๋ยวมีคนไปเสิร์ฟ
อ๋อโอเคค่ะ
เด็กสาวๆสวยๆก็ลงไปเสิร์ฟ
ค่ะนี่นะคะงั้นเราสั่งร้านนี้ก็ได้นะคะเดินเข้าไปทางไหนได้คะ
ครับผมมาเลย
อ๋อโอเคค่ะโอเคเพิ่งรู้นะคะว่าเออพอดีร้านอาหารตรงนี้เขามาเปิดใหม่นะคะอ๋อเขาเพิ่งมีแพตรงนี้นี่ไม่เคยมานะคะโอเคนั่งทานในแพได้มีที่ให้ทานตรงนี้ด้วยอ๋อคือเหมือนเขามาเปิดใหม่แล้วมิ้นไม่รู้นะคะอ่าเป็นแพใหม่นี่เองคือเป็นร้านใหม่ไม่เคยมามาก่อนนะอยู่ข้างๆร้านแพเก่าที่มิ้นเคยมาตอนเด็กๆโอเคของคนเยอะมากเลยนะคะถ้าที่ไม่พอเดี๋ยวไปนั่งข้างบนก็ได้นะคะอ๋อมินเพิ่งมาครั้งแรกตรงนี้นะคะเขาเพิ่งสร้างเป็นแพเปิดใหม่ตรงนี้แต่คนละร้านกับป้าเมื่อกี้นะคนละร้านกันสมัยก่อนตรงนี้ที่บริเวณตรงนี้ไม่มีแพนะคะยังมีนั่งตรงนี้แหละคนลุกไปแล้วนะคะหนึ่งท่านดีมากในแพก็มีคนพยายามที่จะลงไปนะคะแต่ว่าเต็มจริงๆค่ะอากาศดีมากนะคะกลับเข้ามาในแพนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะคนได้ลุกออกไปแล้วนะคะมินก็เลยกลับเข้ามาค่ะได้ที่นั่งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสั่งข้าวกันเป็นข้าวผัดนะคะดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสวยงามมากนะคะบรรยากาศดีมาก มิ้นนั่งคนเดียวโต๊ะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าลุกไปแล้วนะคะ ก็เลยได้นั่งเดี่ยวๆแบบนี้เลย โต๊ะใหญ่มาก และลูกค้าที่นี่เยอะมากเลยนะคะ พอลูกค้าลุกไปต้องรีบมานั่งเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนมานั่งต่อนะคะ ส่วนที่ถ่ายอยู่นะคะ ข้างๆนี่ก็คือแพเก่าเมื่อกี้นะคะ ที่มิ้นเดินไปตอนแรกป้าคนเมื่อกี้นะคะ นี่คือแพเก่า นี่แพใหม่ที่มิ้นนั่งอยู่นะคะ ก็คืออยู่ข้างๆกันเลย มาไม่ลำบากเลยค่ะ อาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างนะคะ ได้ชมริมน้ำบางปะกงแบบอารมณ์ชิลๆสบายๆนะคะ ได้มาแล้วข้าวผัดหมูนะ ไข่ดาว กินข้าวแบบฝนจะตกแล้วนะคะ หึมหึมมาแล้ว หึมหึมมาแล้ว อืม เดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปจ่ายเงินร้านเขานะคะ โอเค กินอิ่มแล้ว จ่ายตรงนี้นะคะ ที่ตอนสั่งตอนแรก แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราจะออกไปหาอะไรกินอีก แต่เดี๋ยวมิ้นขอไปหาโรงแรมก่อน โอเค ถึงแล้วนะคะ โรงแรมบ้านใหม่ค่ะ เป็นโรงแรมที่มิ้นเลือกไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องกันนะคะว่าสภาพห้องเป็นยังไงนะคะ คืนละห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็พี่เลี้ยงของทางห้องนะคะ เขาก็เตรียมจัดแจงเอาผ้าขนหนูมาให้ แล้วก็เดินนำมิ้นมาค่ะ ขึ้นมาดูกันเลยนะคะ ว่าห้องสวยงามไหม ไปดูกันเลยจ้า อันนี้ห้องเบอร์อะไรคะพี่ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้มิ้นถึงโรงแรมแล้ว นี่คือห้องน้ำนะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันว่า อ่า เดี๋ยวเอาของวางก่อน นี่คือเตียง โอเค คืนละห้าร้อยบาทนะคะ ที่นี่ เป็นไงบ้าง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มีโทรทัศน์ยุคโบราณด้วยนะคะ โทรทัศน์ยุคเก้าสิบนะคะ โอเค มีตู้เย็นนะ เดี๋ยวไม่ต้องของว่างก่อนกันนะคะ ดูห้องน้ำบ้างนะ สวยเปล่า โอเค ถือว่าโอเคนะ คืนละห้าร้อยบาทนะคะ โอเค ด้านในนี้ก็เป็นที่อาบน้ำนะ โอเค โอเค สวยงาม อยู่สบาย คืนละห้าร้อยบาทนะคะ มีค่ามัดจำกุญแจ นะคะ หนึ่งร้อยบาท โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวมิ้นพักผ่อนก่อน เหนื่อยมากๆเลยนะคะ กว่าจะถึงโรงแรมนะคะ เหนื่อยสุดๆ โชคดีนะที่ฝนไม่ตก แต่คือฟ้าร้องหึมๆมาแล้ว แต่คือโชคดีที่ฝนไม่ตกนะคะ ก็นั่งรถมาอย่างปลอดภัยนะคะ มาถึงที่นี่ โอเค เดี๋ยวมิ้นขอพักผ่อนก่อนนะคะ
A few moments later.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปรับแม่ไปกินหมูกระทะกันนะ ตอนนี้ที่ฉะเชิงเทราฝนตกหนักมากจ้า ทุกคนดูนะคะ เมืองฉะเชิงเทราฝนตกหนักมากค่ะ มาแล้ว โอเคค่ะ อ่า ขึ้นมาเลย ไปขึ้นรถจ้า ขึ้นรถ เดี๋ยวมันโดนหมากัด กลับไปที่เดิมเลยค่ะพี่กลับออกได้ค่ะ ตรงไปเลยค่ะ รับ รับนีน่า รับหลานกับแม่มาค่ะ นั่งอยู่ข้างหลัง ส่วนหมูกระทะตรงนั้นติดกับเซเว่นเลย เขาเปิดไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าไม่เปิด
ผิดหวังนะคะ ร้านปิดจ้าหมูกระทะอดกิน
ตายละ เออ มาที่ร้าน
เลยมาที่น้องปูไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างน้องปูนี่เอง เป็นร้านโปรดในวัยเด็กของครอบครัวมิ้นตอนสมัยมิ้นเด็กๆนะ มิ้นจำได้ก็เลยพาแม่กับหลานมานะคะ
นั่งไหนคะ
โอเค
สักโต๊ะเนี่ยเนี่ยก็ได้เนี่ย ตรงนี้ก็ได้ นั่งตรงเนี้ย เออ โอเค
ตำหรือเอา
อ่าอ่านกันไป
ข้าวรู้แล้วแม่ขายหมูยำเอาไหม
แม่กับหลานกำลังเลือกนะคะ ก็เยอะอยู่นะ อืม ข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งค่ะ ถ้วยเดียว อืม โอเคค่ะ
ได้ไหมกินได้ไหม
โอเคนะคะ โอเค กินกันอิ่มแล้วนะ ดูสภาพ โอเค
Five minutes later.
เด็กกินต่อไป
ส่งแม่และหลานกลับมาที่บ้านนะคะ อันนี้เราก็กลับกันมาที่บ้านแม่นะคะ ก็เลยมานั่งเล่นกับสุนัขแล้วก็แมวนะคะ
แพนด้าโอ้อืมแพนด้าอ่ะ
พอดีมาส่งหลานแล้วก็แม่ก็เลย
แมว
เล่นกับสัตว์เลี้ยงนิดนึงค่ะ อ้อนน่าดูเลยนะคะ น้องแพนด้า
แมวแพนด้าแมว แมว
น่ารักมากๆเลยนะคะ
แมว
สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Mint เท็น Coins ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ